ในขณะที่ โยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน กำลังกำหนดเจริญสติอยู่ ก็ขอให้เราตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม จุดมุ่งหมายในการปฏิบัติของเราแต่ละครั้ง ให้ตั้งเป้าไปที่การกำจัด อกุศลกรรมที่อยู่ในจิตใจของเราก็คือความโลภ ความโกรธแล้วก็ความหลง ถ้าเรา พิจารณาสิ่งเหล่านี้ให้ดี เราจะเห็นโทษของมันในแต่ละวัน เช่นบางทีเราตื่น จากการหลับการนอน ในวันพระแบบนี้หรือหลังจากวันพระ ก่อนที่เราจะลาศีลเนี่ย แม้วันที่เป็นวันสำคัญทางศาสนา บางครั้งบางทีเราจะประคับประคองอารมณ์จิตของเรา ไม่ให้มันไปยุ่งเกี่ยวกับความโลภความโกรธความหลงแต่ท้ายที่สุด บางทีมันก็แทรกเข้ามาจนได้ ทีนี้เมื่อมันแทรกเข้ามาแล้วในขณะที่เราตั้งใจที่จะกำจัดมันออกไปอยู่แล้ว ก็อย่าปล่อยให้จิตของเรา ไหลไปตามอำนาจของกิเลสต่างๆเหล่านี้ ก็หมั่นพยายามฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแหละพระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยสาวกทั้งหลาย ท่านจึงทรงอารมณ์ของสมาธิอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะว่ากันโดยละเอียดก็คือทรงทุกวินาที ไม่ปล่อยให้กิเลสต่างๆเหล่านี้แทรกเข้ามาในจิตใจของท่านเหล่านั้นได้ แต่ว่าสำหรับคนธรรมดา คนที่ยังมีกิเลสอยู่ ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่เนี่ย ต้องใช้ความเพียรเป็นอย่างมาก จึงจะสามารถค่อยๆกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปได้ ทีนี้ในการภาวนาของเราในเช้าวันนี้ ก็ปรารภถึงเหตุของการพัฒนาจิตใจ ของเราโดยตรง กายสังขารของเรานี้ มันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามสภาพของกาลเวลา ยิ่งวันเวลาผ่านไป มากเท่าไหร่ กายสังขารของเราก็เสื่อมลงไปทุกวันทุกวัน นี่คือในส่วนของกาย ก็พยายามดูแลบำรุงเท่าที่เราพอจะทำได้ แต่การดูแลบำรุงนี้ก็เพียงเพื่อที่จะพยุงกายสังขารของเรา ให้อยู่รอดปลอดภัยในการ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม แต่ไม่ใช่ ไปเติม สิ่งที่เป็นโทษต่อร่างกาย เช่นไปเติมกิเลสให้กับร่างกาย ไปเติมสิ่งที่เป็นของมึนเมาให้กับร่างกาย เช่นสุรายาเสพติดอย่างนี้เป็นต้น เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่กายสังขารของเราก็เป็นเพียงแค่ภาชนะที่ ตัวจิตหรือวิญญาณนี้มี เกิดขึ้น มีการแปรปรวน แล้วก็มีการแตกดับสลาย คือจะต้องเปลี่ยนถ่ายกายสังขารนี้ ไปสู่ภพอื่น อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือลักษณะของการทำงานของจิต กับกาย มันก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไป ฉะนั้นในข้อแรกจริงๆที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมักจะบอกสอนก็คือให้เราพิจารณากายสังขารของเรา ให้เป็นทุกข์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มองทุกส่วนของร่างกายให้มันเป็นความทุกข์ ในที่นี้เราอาจจะพิจารณาถึงอาการสามสิบสองก็ได้ ที่เราสวดสาธยายกัน ตั้งแต่ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นต้นไปเนี่ย ในอาการสามสิบสองนี้ เราก็พิจารณาได้ ตั้งแต่ผมเป็นต้นไป ไปจนกระทั่ง อวัยวะภายในร่างกายทุกสัดส่วน ทีนี้เราก็มาพิจารณาดูว่าทั้งสามสิบสองประการนี้ อย่างไหนมันทำหน้าที่อะไร และเราสามารถแยกได้ไหมว่า แต่ละอย่างนี้ ทำหน้าที่เกี่ยวกับธาตุอะไรบ้าง นอกจากเราสวดแล้ว เราแปลออกมาแล้วเนี่ย ถ้านำมาพิจารณา ประกอบกับกายสังขารของเราด้วยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในอาการสามสิบสองนี้ ในส่วนที่เป็นธาตุดินจริงๆนั้น ก็มีอยู่เพียงแค่ยี่สิบ ส่วนที่เหลืออีกสิบสองนั้นจัดเป็นธาตุน้ำ ธาตุดินก็ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังที่ท่านเรียกว่าตจะปัญจกกรรมฐานเนี่ย ในเบื้องต้นท่านก็ให้เราพิจารณาง่ายๆเพราะมันเป็นของที่ เราสามารถมองเห็นได้ หรือสามารถที่จะจับต้องได้ โดยใช้นิ้วของเราไปหยิบไปสัมผัสเนี่ย มันก็มีความรู้สึก เช่นเราไปหยิบที่เส้นผมของเราเราก็รู้สันฐานของมันว่ามันสั้นมันยาว รู้ถึงสีของมันว่ามันมีสีดำสีเหลืองสีน้ำตาล หรือแม้แต่สีขาว ที่เป็นเส้นผมที่มันกำลังจะสลายหรือว่าหลุดล่วงโรยไปตามสภาพของกาลเวลา เรียกว่าให้พิจารณาถึงสีและสันฐานของมัน คืออวัยวะภายนอกผมขนเล็บฟันหนังนี้เราสามารถที่จะหยิบจับ มองดูได้ มันจึงเป็นการพิจารณาดูได้ง่ายที่สุด ทีนี้ถ้ามันผ่านผิวหนังเข้าไป ตั้งแต่เนื้อชั้นในลงไปเนี่ย มันก็อาจจะพิจารณาได้ยาก แต่ว่าก็ไม่ยากสำหรับคนที่มีความ ตั้งใจจริงๆบางคนไม่จำเป็นจะต้องไป ดูศพของคนที่ตายแล้ว หรือดูศพของสัตว์เดรัจฉานหมูหมากาไก่ที่มันตายไปแล้ว แต่ก็สามารถที่จะพิจารณาให้เห็นอวัยวะต่างๆภายในร่างกายได้ นั่นก็คือคนที่เขามีความตั้งใจ ใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติจริงๆก็จะมองเห็น นอกจากส่วนที่เป็นธาตุดินแล้ว ธาตุน้ำที่มันไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรา ก็คือเลือด น้ำหนอง น้ำตาอะไรพวกเนี้ย ล้วนแต่เป็นธาตุน้ำที่มันไหลเวียนอยู่ในร่างกาย มันก็ทำหน้าที่ในการหล่อเลี้ยงร่างกายของเรานี้ให้สามารถดำรงอยู่ได้ในแต่ละวัน ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ ธาตุ ที่ทำงานอยู่ในร่างกายนี้ เกิดอาการแปรปรวนทำงานไม่ปกติ ก็จะทำให้กายสังขารของเรานั้น ผิดปกติไปด้วย เช่น มันร้อนเกินไป ก็ทำให้เราเจ็บไข้ไม่สบาย บางคนก็เป็นหวัดเป็นร้อนอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือบางทีแม้แต่เย็นมากเกินไปเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้กายสังขารของเรานั้น ไม่ปกติตามไปด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าธาตุต่างๆเหล่านี้ แม้มันจะช่วยพยุงร่างกายของเรา ให้ดำเนินอยู่ได้ ให้มีชีวิตอยู่ได้ ในขณะเดียวกันมันก็มีโอกาสที่จะเสื่อมได้ เพราะว่าการทำงานของแต่ละสิ่งอย่าง ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ท้ายที่สุดมันก็ต้องแตกดับสลายหายไปอยู่ดี จะเรียกได้ง่ายๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ โลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยสมมติขึ้นมาเท่านั้นเอง คือเพียงแค่ให้เราได้ใช้เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราว ท้ายที่สุด เราก็จะต้องเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ ไปสู่อุปกรณ์ชิ้นใหม่นะหมายถึงว่าจิตของเรา เมื่อ แยกออกจากกายไปแล้ว ก็ไปจุติตามภพภูมิต่างๆ เช่นถ้าเราสร้างกุศลคุณงามความดีไว้มาก ก็ไปจุติ ยังสวรรค์หรือว่าพรหมโลกอย่างนี้เป็นต้น ส่วนถ้าจิตของเราได้สร้างแต่สิ่งที่เป็นอกุศลคือความชั่วช้าเลวทรามต่างๆที่เกิดจากการกระทำทางกายด้วย เกิดจากคำพูด เช่นการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อ หรือจากการกระทำทางใจนั่นคือความคิด เช่นคิดอยากจะได้ของของคนอื่น คิดพยาบาทอาฆาตปองร้าย หรือมีความเห็นผิดจากทำนองครองธรรมไป เช่นเห็นว่าคนทำดีแล้วมันไม่ได้ดี คนทำชั่วเนี่ย ได้ดีอันนี้คือการเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ถ้าเราสร้างอกุศลกรรมด้วยอาการทั้งสามอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยอกุศลมันก็จะเกาะที่จิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา หลับตาลงเมื่อไหร่มันก็นึกถึงแต่สิ่งที่เป็นอกุศลคือความชั่วช้าเลวทรามต่างๆพอเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือล้มหายตายจากโลกนี้ไป จิตมันก็ก่อแต่อกุศลกรรมอย่างเดียว ท้ายที่สุดหนทางที่จะไปก็มีแต่ทุกขติ ก็คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทำอยู่ในขณะนี้ ก็คือการฝึก พัฒนา จิตใจของเราด้วยการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ถือว่าเป็นการสร้างกุศลคือสร้างกรรมในส่วนที่เป็นฝ่ายดี นอกจากจะเกิดกับตัวเราแล้ว ยังเกิดประโยชน์ต่อคนรอบข้าง เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ เพราะการฝึกจิตใจของเราเนี่ยให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความเยือกเย็นเนี่ย เวลาเราเห็นใครก็ตามตกทุกข์ได้ยาก เห็นคนเดือดร้อน เห็นสัตว์เดรัจฉาน มันได้รับทุกขเวทนา เมื่อเห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นใจของเราก็จะมีแต่ความเมตตากรุณา ปรารถนาที่จะให้คนก็ดี หรือว่าสัตว์ต่างๆทั้งหลายเนี่ย พ้นจากความทุกข์ เพราะคนที่เห็นปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความสงสารก่อน เมื่อสงสารแล้วก็อยากที่จะให้คนสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นพ้นจากความทุกข์ อย่างนี้เรียกว่าประโยชน์มันเกิดต่อสาธารณะ เรียกว่าเราได้ประโยชน์รอบด้านเลย เพราะฉะนั้นการสร้างเอาการสร้างกุศล คือคุณงามความดีจึงมีประโยชน์อย่างมาก เราก็เลือกเฉพาะส่วนที่เป็นกุศล แล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆ อานิสงส์แห่งการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแก่ตัวผู้ปฏิบัติธรรมเอง ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรม ได้เอาไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติสืบไป ตอนนี้ยังพอมีเวลาในการภาวนาอยู่ ก็จะงดใช้เสียงให้ทุกท่านค่อยๆกำหนดภาวนาไป จนกว่าจะได้เวลาขอให้ทุกท่านตั้งใจ